สวัสดีครับพี่น้องคริสเตียนในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับฟังพระคำให้ชีวิตนะครับ วันนี้เรามาอ่านหนังสือเคล็ดลับแห่งพลังฝ่ายจิตวิญญาณของท่าน อาจารย์ฮัดสันเทเลอร์นะครับมิชชันนารีที่ไปบุกเบิก ประกาศที่ประเทศจีนเขาไม่ใช่คนแรกนะครับนะแต่ว่าเขาเป็นผู้ที่ก่อตั้ง China Inland Mission CIM ซึ่งต่อมาก็ เป็น OMF นะครับนะที่ส่งมิชชันนารีไปทั่วโลกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับกนกบรรณสารที่อนุญาตให้เรานำหนังสือเล่มนี้มาอ่านกับพี่น้องนะครับเป็นหนังสือที่มีพระพรแล้วก็มี ข้อมูลกับอะไรที่กระตุ้นเราให้ต้องคิดก็อยากเชิญชวนครับว่าพี่น้องหามาอ่าน นะครับนะโดยตรงแล้วก็ มีเวลาสงบใจแล้วก็อ่านนะครับนะก็จะเป็นพระพรครับ พี่น้องครับ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับนะท่านฮัดสันเทเลอร์ก็ประสบกับความตื่นเต้นนะครับนะที่ได้พบความจริงว่าการพักสงบในองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเป็นการเพิ่มพูนความเชื่อว่าพระเยซูเนี่ยจะอยู่กับเราเสมอและพระองค์จะทรงอวยพระพรและเทพระพรให้กับเรา นะครับ แม้ในท่ามกลางความทุกข์พระเจ้าก็ยังมีประตูและทางออกเมื่อเราอธิษฐานร้องทูลเรา เชื่อวางใจแล้วก็ไม่ต้องเป็นทุกข์เพราะเราฝากไว้กับพระเจ้าคำตอบจะเป็นอย่างไรพระเจ้าจะดูแลทั้งหมดเหล่านี้ ได้หรือไม่ได้รอก่อน <coughs> ขออภัยครับ ทั้งหมดจะเป็นคำตอบที่มาจากพระเจ้าเราก็คือเรามอบ ทุกอย่างไว้ใน น้ำพระทัยของพระองค์แล้วท่านฮัดสันก็พบว่านำสันติสุขมาให้ท่านท่านเขียนจดหมายถึงน้องบรรยายถึงความตื่นเต้นเหล่านี้ เรามาดูกันต่อนะครับ แม้ฮัดสันเทเลอร์จะตื่นเต้นกับการเติบโตขึ้นในความเชื่อของเขาแต่ความเชื่อของฮัดสันก็ถูกทดสอบถึงขีดสุดในเดือนถัดมา ขณะที่มิชชันนารีทวีจำนวนมากขึ้น ในองค์กรนี้นะครับ งานด้านบริหารของเขาก็หนักขึ้นเป็นเงาตามตัว เขากลายเป็นหมอประจำตัวของมิชชันนารีทุกคนเลย ซึ่งบางครั้งก็ทำให้เขาต้องเดินทางไกลไปเยี่ยมเยียนดูแลพวกเขา เวลาเดียวกันเงินถวายจากประเทศอังกฤษลดลงต่ำสุดนับตั้งแต่ก่อตั้งคณะขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งก็คือความปั่นป่วนทางการเมืองในประเทศจีนครับ จุดชนวนให้เกิดความกลัวความแค้นและความเกลียดชังต่อชาวยุโรป รวมทั้งพวกมิชชันนารีด้วยนะครับ คนจีนก็ลุกฮือขึ้น สลับไปสลับมาตลอดเวลาเลยครับ ขณะที่เกิดจลาจลขึ้นที่อันเกียงในเดือนพฤศจิกายน มีข่าวลือว่าชาวต่างชาติถูกฆ่าตายหมดเลย แต่ฮัดสันโล่งใจเมื่อทราบภายหลังว่าบรรดามิชชันนารีในคณะ CIM และลูกๆของพวกเขาทั้งหมดหนีรอดไปได้ นะครับนะโดยไม่มีใครเลยได้รับบาดเจ็บสักคนเดียวโอ้พระคุณของพระเจ้ามีพระเมตตานะครับนะ ฤดูใบไม้ร่วงในฤดูหนาวปีนั้น แม้จะถูกบีบคั้นมากมายจากปัญหาเรื่องสุขภาพของทีมคนในทีมแล้วก็ การจลาจลที่เกิดขึ้น นะครับฮัดสันกับมาเรียดูมีความสุขมากกว่าเดิม หยางโจวกลายเป็นแดนสวรรค์อันอบอุ่นของครอบครัวเทเลอร์ มากกว่าแห่งอื่นๆที่เขาเคยอยู่ในประเทศจีน เวลาที่พ่อแม่จำเป็นต้องออกจากบ้านไปลูกๆของเขาจะอยู่ในความดูแลอย่างใกล้ชิดของมิสเอมิลี่แบรชลีย์ผู้เดินทางมาด้วยกันในเรือแลมเมอร์มิเวอร์ และต่อมาก็กลายเป็นเลขาส่วนตัวของฮัดสัน นะครับผมเข้าใจว่าคนนี้เนี่ยไม่ได้ถูกเตรียมตัวมาเป็นมิชชันนารีแต่เธอเดินทางมาในเรือลำเดียวกันกับฮัดสันเทเลอร์และก็ต่อมาก็กลายเป็นเลขาส่วนตัวของฮัดสันเทเลอร์พระเจ้าจัดเตรียมสิ่งดียอดเยี่ยมไว้เสมอครับพี่น้อง แม้ฮัดสันกับมาเรียรักลูกมากแต่เมื่อฤดูใบไม้ผลิในปี 1870 มาถึงฮัดสันกับมาเรียต้องตัดสินใจในเรื่องที่ยากที่สุดนับตั้งแต่ร่วมชีวิตกันมา ประเทศจีนไม่มีโรงเรียนที่จะให้การศึกษาอย่างเพียงพอกับลูก นอกจากนั้นเขาทั้งคู่ไม่อยากให้ลูกเสี่ยงต่อความร้อนต่อเรื่องโรคระบาดในหน้าร้อนและโดยเฉพาะ ลูกชายซามูเอลวัย5 ขวบซึ่งสุขภาพของเขาทรุดโทรมลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นฮัดสันกับมาเรียก็ปรึกษากันในเรื่องที่จะให้มาเรีย พาลูกๆกลับไปประเทศอังกฤษ แต่เอมิลี่ รับอาสาครับว่าจะดูแลเด็กๆในอังกฤษแทน เพื่อจะให้มาเรียได้อยู่กับฮัดสัน แม้ดูเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดโอ้โหแต่การพลัดพรากจากลูกทั้ง4คนนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ทั้งพ่อและแม่ปวดร้าวใจยิ่งนัก มีแต่เทียนเปาลูกชายคนสุดท้องซึ่งเกิดหลังจากการจลาจลในหยางโจวเท่านั้นที่อยู่ด้วยจะอยู่ด้วยกับฮัดสันกับมาเรีย ขณะที่วันจากกันใกล้เข้ามาฮัดสันได้แบ่งปันความรู้สึกในใจของเขากับแม่ของเขาทางจดหมายว่าคุณแม่สุดที่รักยิ่งของผมแม่คงเข้าใจความรู้สึกของเราสองคนดีขณะที่เมฆมืดคลืบคลานใกล้เข้ามานะครับก็คือเรื่องการที่ต้องแยกจากกับลูกนั่นเองแต่พระเจ้าทรงช่วยเราพระองค์ทรงประเสริฐ ที่จะให้เราได้รู้มากขึ้นถึงความรักและความชื่นชมยินดีของพระองค์ ก่อนจะเรียกเราให้ก้าวเท้าออกมาเช่นนี้พระองค์ทรงทราบว่าเราจะสามารถเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเสริมกำลังเรา อีกครั้งนะครับก่อนที่เราจะก้าวเท้าออกมาเช่นนี้ พระองค์ทรงทราบว่าเราสามารถเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลัง เรา ขอบคุณพระเจ้าจริงๆ เราไม่สามารถตอบแทนความรักและการเสียสละของเอมิลี่ได้เพราะเอมิลี่ยินดีสละนะครับที่จะกลับไปที่อยู่ที่อังกฤษ และก็ดูแลลูก4คนแทน ฮัดสันกับมาเรีย ลูกๆรักเธอรองจากเรา2คน และเธอก็รักเอ็นดูพวกแกเช่นกันด้วย เอมิลี่รู้ใจพ่อแม่ในการเลี้ยงดูเด็กๆทั้งยามปกติสุข และเจ็บป่วยในยามเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นฮัดสันบอกว่าผมแน่ใจว่า คุณแม่ คงจะช่วยเธอด้วยเท่าที่จะทำได้ และขอคุณแม่ช่วยอธิษฐานเผื่อมาเรียที่รักของผมเป็นพิเศษเมื่อความตื่นเต้นในการส่งลูกเดินทางกลับหมดลง เธอคงจะคิดถึงลูกมากนะครับเพราะว่าการเตรียมตัวของลูกซื้อของที่จำเป็นหรืออะไรต่างๆนะครับจัดเตรียมเสื้อผ้าเตรียมตั๋วเดินทางอะไรต่างๆก็กำลังอยู่ในช่วงวุ่นๆมีหลายเรื่องแต่เมื่อ ลูกจากไปแล้วกลับไปอังกฤษแล้วเธอคงจะรู้สึก คิดถึงแล้วก็เศร้าใจมากนะครับนะก็นี่เป็นสิ่งที่ฮัดสันเจอแล้วก็นี่เป็นการทดสอบที่ฮัดสันบอกว่าหนักมากในชีวิตของเขาก็คือการต้องจากลูกนะครับส่งลูกกลับไปอยู่อังกฤษเพื่อเขาจะได้รับการศึกษาที่เพียงพอแล้วก็จะได้ เติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพที่อังกฤษนะครับพี่น้องครับ การเป็นมิชชันนารีนั้นไม่ได้เป็น สิ่งง่ายเลยนะครับบางเรื่องที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องที่ยากแล้วก็บางเรื่องที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องที่เราเอง เข้าใจเลยว่าคนที่เป็นมิชชันนารีนั้นต้องรู้สึก ยอมรับยอมจำนนเหตุการณ์ต่างๆที่ต้องเกิดขึ้น มาเรียกับฮัดสันไม่อยากจากลูกไปแต่ต้องทำอย่างนั้นเพื่อให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับลูกนี่เป็นความเจ็บปวดของพ่อแม่ครับเนาะเวลานี้อธิษฐานด้วยกัน โอพระบิดาเจ้าข้าขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดนำพาและเมตตาผู้รับใช้หลายคนที่ต้องยอมรับความเจ็บปวดในตาที่เกิดขึ้นพี่น้องคริสเตียนหลายคนต้องยอมรับความเจ็บปวดต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อเชื่อฟังพระองค์เพื่อให้น้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์สำเร็จเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงอนุญาตให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้การเชื่อฟังและยอมจำนนต่อพระองค์เพื่อที่พระองค์จะทรงนำหน้าเราก้าวเดินไปในแต่ละวันแต่ละวันได้ขอพระเจ้าเล้าโลมใจ ทุกๆคนที่เจอเรื่องอย่างนี้โดยเฉพาะยิ่งคนที่เจอการข่มเหงจากคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าหรือการข่มเหงกัน ต่อคนจากคนที่อยู่ภายในครอบครัว และขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่เราทุกคนจะเรียนรู้ที่ยอมจำนนเผชิญสิ่งที่ยุ่งยากเหล่านี้โดยพึ่งพิงพระเจ้าเสมอ อธิษฐานขอฝากพวกเราทุกคนไว้กับพระทรงฤทธิ์ของพระองค์อวยพรและนำพาเราด้วยเถิดขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับอธิษฐานเผื่อกันพระเจ้าทรงปรารถนาเห็นเราเป็นคนที่แบกภาระของคนอื่นและ เป็นพระพรแก่คนอื่นในคำอธิษฐานครับขอพระเจ้าอวยพรครับพบกันในครั้งต่อไปครับ